สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ตุ่นสิพาเข้าเรือนครัวก่อนจักหน่อยมื้อนี้ มาเบิ่งแม่ตุ่นสิเฮ็ดเพียงอันนี้แหละ พาพี่น้องเฮ็ดอีหยังในเรือนมื้อนี้นาน สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้าลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล มาเบิ่งแม่ตุ่นเพิ่นสิทำอีหยังนี่แม่ตุ่นจะทำผักดองเด้อพี่น้องเด้อแต่แม่ตุ่นทำแบบนี้ได้สูตรแม่ตุ่นทำสดๆเลยพี่น้องจ้า แม่ตุ่นบ่ได้ตากแดดแล้วก็บ่ได้อันอันนั้น ตากแดดแล้วก็บ่ได้คั่นให้มันแบบว่าให้ขาดเลยก็ได้นั่นพี่น้องจ้า ลองมาดูกันเด้อลองมาชมกันเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากมื้อนี้บ่ได้ไป เฮ็ดงาน พอดีเพิ่นเอาอันนั้นให้มาเมื่อวานนี่ ผักกุ้ยช่าย ไอ้นี่เขาเรียกกุ้ยช่ายบ่พี่น้อง แต่บ้านเฮาจะเรียกผักแป้นเนาะพี่น้องเนาะ เวลาเขาคั่นส้มเฮ็ดผักดองมันก็จะเหมือนกันกับผักกระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ อืม แม่ แม่ตูนแค่เอาเกลือโรยๆนะพี่น้องจ๋า เอาเด้อผู้ใดอยากได้สูตรแม่ตูนก็ทำไปถ้าผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังผ่านเด้อ แต่สูตรแม่ตูนเอาแบบนี้ บ่ได้เอาเนี้ยเอาเย็นนะบ่ได้ตากแดดให้มัน ได้ได้สอบมันมาแต่ก็มีแต่ คั่นคั่นขยี้ขยี้จักหน่อย ก็ให้น้ำมันออกเขาก็ไปล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ ใส่น้ำเปล่า กระเทียมลง ข้าวเหนียวใส่จักหน่อย อันที่เขาคั่นนี่มานี่ฮันเขาล้างแล้วล้างแล้วจะได้มาคั่น พอไล่ออกแล้วเขาก็ไปล้างอีกพี่น้องเอ้ย อืม ไม่สูตรไม่ตูนอันนี้ก็สิบ่คือหมู หมูก็สิบ่คืออีกสูตรเนาะพี่น้องเนาะบ่คือกันและสูตรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอยากทำเอาแล้วแต่ บ่ว่ากัน เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากที่นี่เลยนะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อ เอาเด้อบัดนี้พี่น้อง ขั้นมาฮอดพี่แล้ว อันนี้ก็น้ำคิวมันเด้อพี่น้อง ถ้าเราบ่เอาน้ำคิวออกมันก็ คิวแบบนี้นะไม่ตุนขั้นนะ ไม่ขาดเลยนะพี่น้องน้องเอ้ยจ้านี่นี่ยังเป็น มันเป็นเส้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่แล้วพี่น้องเห็นอยู่บ่เลยนี่นี่ เป็นเส้นคือเก่า อืม แต่ไม่ตุนตัดให้มันสั่นจักหน่อยเพราะว่าตัดครึ่งพี่น้อง อืม นี่น้ำคิวมันอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปล้าง <coughs> แม่ตุ่นทำเองแบบนี้นะ บ่ได้ใส่น้ำส้มใส่ซอกใส่สู้เด้อเหมือนก็ทำหั่นเด้อบ่น่ะบ่กินแม่นะฮะ บ่แซ่บ เดี๋ยวก็เจ็บท้อง นี่ส้มก็ส้มแบบธรรมชาติเลยแบบเฮาเฮ็ดกินแบบนี้กินกินเองเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปดู วิธีต่ออีก บัดนี้เฮาจะได้มาล้างน้ำเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตูนไปล้างมาแล้วน้ำสองสามแล้วอันนี้น้ำมาล้างให้แม่ พี่น้องเบิ่งน้ำว่าล้างน้ำแบบใดอีกต่อน้ำสะอาด น้ำกินเรานั่นแหละล้าง รอบสามตัวนี้ฮะ ล้างแล้วฮะก็ปั้นให้มันสะเด็ดชนะไว้เด้อพี่น้อง อืม ล้างจนมันน้ำใสพูดพี่น้องเอ้ยสามสี่น้ำก็ว่ากันไป อืมบ่ให้มันมีกลิ่นขิวว่าซั่นซะ สองมื้อก็กินได้แล้วสมอันเนี้ย ผักดองยอดอันกุ้ยช่ายนี่บ่คือ บ่คือผักดองอันผักกวางตุ้งเนาะผักกาด มันจะมีกลิ่นแรงนะกระทะไม่ตุ้นเห็นบ่มีกลิ่นได้ ก็แล้วแล้วแต่สูตรไผมันเนาะพี่น้องเนาะ และเอาที่ที่สบายใจผู้ใดมัน แต่แม่ตูนก็เคยทำของแม่ตูนก็ต้องทำแบบนี้ สูตรแม่ตูน อืม นะ ไปเรียบร้อยแล้วก็ ตูนสิไปใส่ ข้าวอันนั้นได้มานี่ ใส่ข้าวมาได้มานี่จักหน่อย บัดนี้แม่ตูนสิได้มาปรุงเครื่องได้พี่น้อง จากล่างเรียบร้อยแล้วก็แม่ตูนก็ปั้นสะเด็ดน้ำเรียบร้อย สิได้มาปรุงเครื่องสิได้เก็บเมียนสามวันสองวันก็กินได้วันเดียวก็กินได้แล้วค่ะอากาศร้อนๆพี่น้องเอ้ย อืมเนี่ย เห็นอยู่บ่พี่น้อง ตูนทำเองเนี่ยนี่เห็ดผู้เดียวนี่ มือกล้องก็เองเลยไม่มีใครเห็ดให้เห็ดเองเลยนะ นางลาเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซักผ้าเพิ่นอยู่ นี่ผักนี่ น้อง ตูดตูดมาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันเด้อขออภัยเด้อนี่ ให้มันถ่วมจังซี่เลยพี่น้องเอ้ยน้ำใส่มันถ่วมอืม แต่มันนี้ฮะก็จะได้มาเอาอันนี้ใส่น้ำ อันหนึ่งมากะเอาเกลือใส่จักหน่อย น้องจ๋าสูตรแม่ตูนใส่จักหน่อยบ่ใส่หลาย เอาผงนัวใส่หน่อยนึง แล้วแต่แล้วแต่ชอบผงนัวนิดนึงอืม แล้วก็ อันนี้ก็ คือกระเทียมระบดเรียบร้อยโขลกให้แหลกเรียบร้อยจ้า จะได้มาโรยลงนะคะ อืม สุดท้ายมา ก็คือ ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเคี่ยวงู นี่ ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ สูตรแม่ตุ่นเด้อ แล้วก็ใส่น้ำอยู่นี่แหละ แล้วก็โรยโรย ขยี้ขยี้มันแตกแล้วก็โรยโรยมัน แค่นี้แหละ ไม่ได้ยากอะไรนักหนาพี่น้องเอ้ย สูตรโบราณโบราณพี่น้อง ทุกท่านที่เขารับชม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องจ้า พาพี่น้องมาคั่นผักดอง แล้วเบิ่งแม่ตูนเฮ็ดแบบใดวิธีเพิ่นว่าซ่านเฮ็ดตามภาษาบ้านนอกนี่แหละ สูตรโบราณเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮาก็ซีมเบิ่งหมักแบบใดบัดเฮาบ่พอเวลามันเป็นแล้วเฮาก็ไปปรุงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บแซ่บ เอาเกลือใส่อีกจักหน่อยก่อนมันน้อยพอ เกลือเติมจักหน่อย อืม นี่ฮะก็มาใส่กระปุกไว้พี่น้องจ๋า จะได้ใส่กระปุกเฮาไว้เนี่ยเนี่ยกระปุกเฮา ใส่นี่ไว้ อืม ใส่นี่ไว้พี่น้องเอ้ย อืม เรียบร้อย นี่น้ำเพิ่นเฮาก็เทเลลงน้ำหลัง ให้มันถ่วมเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเปล่าน้ำกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีน้ำอื่นนะแม่ตุ่นไม่ได้ใส่น้ำมันอย่างอื่นบ่ได้ใส่น้ำมะพร้าวแล้วก็บ่ได้ใส่น้ำต้มน้ำอีหยังน้ำโสมน้ำอิหยังแบบธรรมชาติกินแบบลาวๆเลยแบบบ้านนอกเลยโบราณโบราณนะพี่น้องค่ะ นี่เลย ก็ใส่ให้มันถ่วมๆน้ำยิกยิกยิกลงให้มันถ่วมไง อืม มันถ่วม แล้วก็ผาปิดเรียบร้อย เดี๋ยวสองวันจะพาพี่น้องมากิน กับทอดหมูกรอบด้วยนะคะ อร่อยเลยจ้าอาสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรนะพาพี่น้องมา คั่นผักดองสู่กันกินนะพี่น้อง ขอบพระคุณมากๆเด้อพอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ตูนที่เผื่อได้ทำคลิป ต่อๆไปอีกจ้า ขอบคุณมากค่ะบ่เห็นคนกับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ เอาเห็นจักหน่อย <laughs> เห็นจักหน่อยจ้า ขอบคุณมากค่ะ